Before investigating. There have been new reports of a cursed object nearby.
ไม่นะเราเสียลุงไปอีกแล้ว
The reason
ยังยังยัง
here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
อ๋อไฟฉายแบบสว่างนี่เอง
ใช่ที่คุ้นเคยใช่ ไพ่ทาโร่
อยากได้กล้องที่คุ้นเคยมากกว่าไม่อยากได้กล้องแบบนี้อะ ไอฮาโร่เหรอ วัดมีเสียงอะไรวะ
เบียร์เปิดไอ้นี่ เปิดไฟ
อืมโอเค
กระดูกอยู่ฮอลเวย์ครับ
โอเคฮอลเวย์กระดูก ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เงียบจัง อยู่ข้างล่างเหรอมั้งนะ
โอ้โหข้างล่างนี่ น่าจะเงียบของบนอีกเพราะลุง อุณหภูมิสี่สิบสี่องศาประตูไม่เปิดสักแอะ
เออไม่ลงอะ
ห้าองศา
ข้างบนก็สิบห้า เออหรือมันอยู่ในโรงรถวะโรงรถไม่ได้วัดเลยนี่หว่า ไม่ลดเหมือนกัน หึเมื่อกี้เบียร์เปิดประตูปะ
ปิดประตูห้องน้ำครับ
อ๋อ มีหน้าบ้านต่ำสุดนะสิบองศา เก้าแล้ว แปด
ใช่หน้าบ้าน
หน้าบ้านคือใช่นี่คือใช่คือมีผีเหรอ
มีรอยนิ้วมือ
อ้าวโอเคมีผีจริง รอยนิ้วมือโอเค ไหนรอยนิ้วมือไหนเบียร์ส่องใหม่หน่อย
มันน่าจะหายไปแล้วนะ
อ๋อโอเคหายไปแล้วได้แต่ไปสักพัก
หายไปแล้ว
โอเคผีอยู่ห้องนี้ทิ้งของไว้ก่อน เดี๋ยวไปด้วยไปเซ็ตของก่อน กล้องผมวางไม่เป็นต้องให้เบียร์วางเดี๋ยวผมเอาอย่างอื่นมาเซ็ตแล้วกัน เห็นไหมเขียนนึกถึงขวานหินที่ผ่าน
เนี่ยบูบี้ไม้กางเขน
มันจะบูบี้สุด
ถึงแม้มันจะไร้ประโยชน์แต่มันก็เหมือนจะมีประโยชน์บ้างนะ
ใช้คำว่าเหมือนเหรอ ผีปิดไฟเหรอ
นะครับ ดูลายไอ้นี่
ไฟดอท
มีดอท
โอเคมีดอท ชิบหายแล้วพลอยเอ้ยชิบหายแล้วเบียร์ ชิบหายจริงแล้วผมบอกเลย
ทำไมอ่ะ
มันเหลือแค่สองตัวแล้วไง เหลือแพนทอมกับแบนชีแล้วเบียร์
อ๋อ
พอโกเรียวพอเบียร์ไม่มีทางเห็นดอทตาเปล่าได้ก็แปลว่าเหลือสองตัวนั่นแหละ
ไอ้เฮียทอมกับน้องชี
ใช่เลยเฮียทอม แต่ไม่น่าให้แบนชี เพราะถ้าเป็นแบนชีน่าจะกระโชกโคกห้ากว่านี้ป่ะ ทำเฟสรอพลอย โดนผีหลอกหนีผีล่าโอเค
โอ้โห ลงบัญชีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ออบ
เยี่ยมเลย เย้ ไปทำเฟซกันดีกว่า โอ้โห แล้วเป็นไพ่ไอเวน
แสดงว่าล็อกพลอยสินะ
น่าจะล็อกพลอยเพราะมันเงียบมากเลยเวลาเจอพวกเราอะ
อืม
ไม่ไม่งั้นมันต้องแบบตุ้มตามอะเฮ้ยพลอยมันโชคดีนะเบียร์นะพลอยมันไม่เข้าบ้านเพราะไปขี้พอดีและเป็นแบนทีที่ล็อกพลอยด้วย
รูบี้พลอย
คนเขามากระโดงจริงๆว่ะคนคนนี้ ว่าแต่มันจะเหยียบเหยียบอัน
อ่า อีเวนต์ฮันคูซิฟิกเหรอ
เฮ้ยถ่ายได้ปะวะไอ้เหี้ยเผื่อกดถ่ายไปแล้วด้วย
ถ่ายได้ ลุงถ่ายผี
อ้าวเดี๋ยว ไม่ใช่แต่ผมถ่ายดอททำไมออกเป็นผีวะถ่ายดอทได้เป็นผีเฉยงง
แสดงว่าถ่ายดอทเปลี่ยนเป็นถ่ายโดนผีแล้วสินะ
เฮียได้สามดาวด้วยโคตรเซียนเลยกูชมตัวเองก่อน
อีกสามรูปลุง
อ่ะฮะเกลือจุดที่เหลือมันยังไม่เหยียบเลยโรยไปทั่วห้องรอมันเหยียบกันทำอะไรรอดีวะ quest ที่ทำได้ไม่มีเลยเพราะคนที่น่าจะโดนผีหลอกไม่อยู่
อยู่แต่มันแกล้งเงียบอยู่
เออจริงไปเนี่ยบ้าปล่อยเขาไปขี้ไวขนาดนั้นเลย
ที่ไม่ออกไปหรอก
อ๋อ
กูแม่งเอ้ย ไม่ปลอดภัยแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ล็อกเกอร์อะเมื่อกี้ตายคาล็อกเกอร์
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตายคาชั้นวางของอะ
ไม่ไม่เห็นเป็นไรผมก็ไหนไหนหลอกใครอ่ะหลอกตรงไหนวะ
หลอกเบียร์หลอกเบียร์หลอกเบียร์ในในโรงรถ
โอเคผ่านแล้ว quest หลอกอ่ะเหลือผีล่าแล้วเบียร์หลอกเบียร์ในโรงรถตะดับไฟตรงผมอะนะ
ถ้างั้นแสดงว่าล็อกกูสินะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วบอกเพราะพลอยไม่ยอมเข้ามาสักทีไงอาจจะแบบเบื่อแล้ว
เอ๊ะหรือมันล็อกกูตั้งแต่แรกปะวะ
แต่มันไม่ทำอะไรเบียร์เลยนะตั้งแต่เบียร์เข้าบ้านนะไม่งั้นมันต้องเล่นบ้างอะดิมันเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เองเออเหยียบสักทีรอตั้งนานอีกรูปหนึ่งถ่ายเลยดีวะรอยนิ้วมืออ้าวลวงน่าจะมีแบบไปจับที่อื่นบ้างนะไม่มี
ไปปะลง
ปะล่ะกลัวปะล่ะ
ขอระบายปะลาเนี่ยสามคน
กลัวปะล่ะกลัว
พลอยเข้าพลอยเข้าพลอยเข้ามาน่าจะโดนว่ะผมว่าเมื่อกี้
ก็ไม่ใช่พลอยไม่หรอเป็นเบียร์ไม่หรอเมื่อกี้ยังหลอกเบียร์
เพิ่งหลอกทีเดียวเองอะดิประเด็นน่ะ คือพวกผมดูกันตั้งนานแล้วถ้าเป็นแมนทีจริงๆถ้าเจอคนถูกใจมันจะเอาสักคนแล้วตอนนี้
กู
ลุงลุง
เบียร์เพิ่งโดนหลอกแบบ
จะหลุดละ
ลุงกำลังจะหลุดละ
กูกำลังจะหลุดละ
เย่ จั่วจั่วเลย
มามามาลุงมาพลอยมา
ฮะเอาจริง
ลงรถ เออ กล่องไอ้ไม้เทพนะ
มารับด้วยดิ
อ่าเออ มาเลยฮะ
พลอย
แต่เมื่อกี้มันไปหลอกเบียร์ถึงที่เลยนะ
อืม
จะหลุดแล้ว เห็นคนวางไปหมดแล้ว
อ่ะนะเปียกก่อนเลยนะ
อืม อ่ะผมบัง อันนี้อะไรวะ Wheel of Fortune
เบียร์บังพอมองไม่เห็น
อยู่ข้างนอก อะไรอะพลอย
อ่า Wheel of Fortune
ตาเบียร์หน่อยคิดผิด
ไฟกระพริบ
ไพ่อยู่ไหนวะมองไม่เห็น Tower
พลอย
Tower
เดี๋ยวนะเบียร์ผมมีคำถามถ้าเราจั่วไพ่มันจะเป็น Cursed Hunt ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคแปล
กางเขนจะไม่โดน
แปลว่าก็ไอ้นี่แปลว่ามันมันก็จะไม่ล็อกพลอยแล้วมันก็จะไม่เดินทะลุเราไปหาพลอย อะไรอะผีดับไฟอะ
วิว
อ๋อผีหลอก
รอสักแป๊บ
จั่วต่อเลยปะ
รอสักแป๊บ เผื่อมัน
เดินไปเปิดไฟก่อนไหม
ได้ได้
เปิดไฟกันให้พลอยแอบกันถ้ามันจะเอามันก็เอาพวกเราเนี่ย
มีคนเดินติดกล่องวะ
ก็มันมองไม่เห็นนะมันมืดผมไม่มีไฟฉายไพ่ไหนวะ จั่วนะ
อือฮึ
Devil แห่ เฮ้ย มีแห่แบบมีเสียงหัวเราะด้วยเหรอ หัวเราะเป็นโจ๊กเกอร์เลย
ใครคอยปะ
ตาพลอยใช่
เล็ก
ไม่ใช่ว่าเราต้องบล็อกพลอยหรอเบียร์
ก็แค่จุดธูปปะได้ปะ
น่าจะได้ถ้ามันเดินเข้ามา
เราอยู่ในสุดเลยเนี่ย
มาเนี่ยจุดเลยไหม
หนูไม่ต้อง
มันไม่เห็นหรอ
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องให้มันหัน
เออว่ะ
ฮัลโหล
โอเคงั้นเบียร์เปรี้ยวแล้วกันนะแต่ผมนั่งบล็อกผมนั่งบล็อกพลอยไว้
ฮัลโหล
ถ้ามันทะลุเบียร์ไปเลยทำไง
Ghost come on
ไม่อันนี้เป็น Cursed Hunt นี่น่าจะไม่ทะลุนะถ้า Cursed Hunt นะ
ฮัลโหล Ghost
เบียร์กด V อยู่ปะ
ฮัลโหล วีอยู่
ต้องกด V หรือ
ทำไมมันล่านานจังวะ ชิบหายแล้ว พลอย
เนาะ
ทูบไก่นี่
พลอยถือมาแล้ว
อ้าวอ๋อโอเค
ออกลุงหลุดใช่ปะ
ยังอยู่โอ้ไอ้นี่ยังไม่หมดเลยใช่อ่ะ
อ๋อ โอเค
ตาตาเบียร์ใบสุดท้ายอ่ะ
ไหนไพ่อยู่ไหน
อยู่ที่พื้น
โอ้ย แข็งแมน
อะไร แต่ได้ฟูไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไปส่งพลอยก่อน
ไปพลอย เคิร์ดฮันเหรอ
ชิบหายอะดีนะเมื่อกี้ แบบแบบ
อาจจะอาจจะไม่ได้ปรับแต่บัญชีเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะ
หลอกปะ
ลุงนะลุงโดนนะอันเนี้ย เงามันเดินไปหาลุงนะพอเห็น
เออ
บีไปเอากางเขนกันเอ้ยไปเอาธูปก่อน
เมื่อกี้ลุงนะลุงเต็มเลย
จดนะจด
อืม
เงาไงงับเลยอ่ะ
ผมผมเลยบอกพี่กูยังไม่เห็นห่าเลยได้ยินแต่เสียงแห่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 ข้างหูเนี่ย
ไม่
ใช่
ผีถือเคียวเดินเข้าไปหาลุงเลยกับตาพลอยเลย
เบียร์ก็ได้ยินเสียงแหกแหกแหกแต่ว่าไม่เห็นตัว
เออ ทำไมพลอยเห็นอยู่คนเดียววะเบียร์ทำไมเราไม่เห็นวะ
เออ เบียร์นึกว่ามันอยู่ข้างหน้าเบียร์สิเบียร์ก็เลยเดินไปนี่
เออผมก็ไม่เห็น
คือเบียร์พุ่งชนผีเงาเมื่อกี้ไปแล้วเงาทะลุตัวเบียร์เดินไปหาลุง
เฮ้ยเบียร์เบียร์เห็นเงาปะ
อ๋อ เบียร์เบียร์เบียร์เห็นนะเห็นแวบ
เห็นเงาใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคกูรู้ว่าแบบพลอยเห็นคนเดียวเพราะว่าพลอยเป็นเหยื่อ
ไม่ใช่ลุงมาเป็นเหยื่อเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่แค่แค่อยากรู้เฉยๆว่าแต่ผมมองไม่เห็นเลยแม้แม้กระทั่งเงาด้วยซ้ำอะเมื่อกี้ แท่งม่วงอยู่ไหนวะ
เป็นเงาไงอ่ะ
ทำไมแท่งม่วงไปอยู่ใต้โซฟาวะ
จดไว้จด
จดอะไรอ่ะ
จดไง
เป็นเงาไงงับไง
หน่วยเจม หน่วยเจมต้องจด เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เออพลอย พลอยผมฝากหยิบแท่งม่วงอันใหม่หน่อยได้ปะ
เบียร์ว่าเบียร์มีวิธีดู DOTS อีกแบบแล้วว่ะ ลายของ DOTS อ่ะมันจะเปลี่ยนไป ลายของ DOTS อ่ะมันจะไม่เห็นตัวผีแต่มันจะเปลี่ยนไปนั่นไง
มันเขียนไม่ละ
นั่นไง
โอเค
คือลายลายของ DOTS อ่ะมันจะมีมันจะมีเปลี่ยนไปอ่ะพลอย เขาอธิบายไม่ถูกกันแต่ว่าคือปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นจุดๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตารางตรงเนี้ยมันจะย้าย มันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดินตามลุงมาไอ้ลุงมึงอยู่ห้องนู้นไป
อ่า
เอาเอาแค่ม่วงมาให้แล้วไม่เห็นจะเอาไปเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะมันล็อกลุงกูจะกลัวไหมวะ
เออใช่มันล็อกผมอยู่ หลอกหลอก หลอกหรือล่าวะทำไมทำไมประตูปิด
หลอกหลอกอยู่ใน กล่อง
ที่ผ่านแล้วเป็นจุดที่กูกำลัง
มันบอกแน่จริงมาแอบดิ
คือผีมันเป็นเหี้ยอะไรชอบไปอยู่แถวนั้นอะ ดูดูดูลุงมันท้าทาย
บ้าผมก็ตายประจำอยู่แล้วกูจะกลัวอะไร ต้องเปลวให้รอดว่ะประเด็น เพราะงั้นต้องหนีให้รอดก่อนสักรอบ มึงจะมากระพริบไฟตรงกูทำไมเนี่ย ลงรถก็มีไม้ด้วย ก็เขียนไม้อีกอันหนึ่งอะเนี่ย หมดแล้วป่ะ stage อะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเครูปได้ครบแล้วก็เหลือผี
เอ้า ล่าเหรออ๋อไม่ใช่พลอยผิด
พลอยปิดพลอยปิดพลอยปิดอืมพลอยปิด
เออลุงลุงลุงอยู่แถวนั้นไปนะเจจะอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคได้ได้ มันมันต้องหนีให้รอดนี่หว่า ผมต้องเตรียมที่วิ่งก่อนเพราะถ้าตายเพจจะไม่ผ่าน
โอ้โหไฟฉายเนี่ยเห็นว่าเราเริ่มมีฐานะขึ้นมาบ้างแล้ว
ผมนั่งเดินเล่นแถวลงรถแล้วกัน
อืม
เพราะก็ใกล้อยู่
ไม่มีเสียงประตูเหรอ
มีสิ
มี
ปอยไม่ได้ยินอ่ะ
ผีล่า
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้จังวะ
เกิดห้อง
ปอยไม่ได้ปิดนานเนี้ย
ผีปิดผีปิด
ผีเกิดข้างใน
เกิดที่ไหนอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย
ผีไม่ได้ล็อกเบียร์แน่นอนล็อกลุง
แต่ผมอยู่ลงรถนะเออ
ลุงอยู่โรงรถมันไม่มาพอ
เออมาเนี่ยล็อกผมล็อกผม
เห็นแล้ว ตามลุงไปแล้วนะ
ใช่มันล็อกลุงไม่ล็อกพลอย
รอดป่าวะ
หรือเพราะว่าพลอยไม่ได้เข้าไปวะ
ใช่พลอยไม่ได้เข้าไป
ไม่ดิถ้าพลอยไม่ได้เข้ามามันจะต้องล่าแบบสุ่ม
อ๋อต้องล่าทุกคน อ๋อใช่ถ้าพลอยไม่ได้เข้าไปต้องล่าทุกคนแสดงว่าอย่างนี้เขาล็อกเขาล็อกลุง
ไม่มัน
ใช่
อืมแต่ตอน
บอกแล้วพอเห็นเงาเดินไปหาลุง
แปลว่า Cursed Hunt นับไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่านะเพราะว่าผมออกไปยืนกับเบียร์ผีก็ไม่มานะ
ลุงไปยืนรอนหลังแล้วพอเห็น
แต่ผมเรียกมันด้วยนะมันยังไม่หันเลยอะ
ที่แน่ๆไม่ใช่เบียร์แล้วล่ะเป้าหมายอะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นผม
โอเค น้องน้องคี
เห็นปะแล้วลุงอ่ะก็ชอบชอบแบบว่าพูดบิ้วว่าเป็นพลอย
แต่ตอนผมอยู่กันในบ้านตั้งนานมันไม่ทำอะไรเลยนะ
ใช่ตอนแรกไม่ทำอะไรเลยพลอย
เออ มันไม่หลอกผมด้วยซ้ำอ่ะ
มันแค่ตียังเยอะอยู่ไง
แล้วก็โดนทูบเหมือนจะไม่เปลี่ยนเป้าแล้วนะเพราะแกพอมันโดนทูบลุงเบียร์ก็ยังยืนอยู่ที่เดิมมันก็ยังไม่สนใจเบียร์อยู่ดี มันยังเดินตามลุงไปใต้ดินอยู่อยู่ดี
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องโดนทูบนี่ไม่เปลี่ยนเป้ารู้สึกจะเป็นมานานแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นที่เบียร์เล่นฟาร์มเฮาส์แล้วเบียร์เป้ลลงมาจากชั้นสองอ่ะผมก็ยืนดูผีอยู่มันก็ไม่เปลี่ยน
เออว่ะ
ที่เบียร์เป้ลลงมาโดนหัวผีพอดีอะโคตรเท่อะช็อตนั้นอะ
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
นะน้องบัญชีไม่ง่ายขนาดนี้สิ
มันง่ายมันพอคิดว่าอาจจะไม่อาจจะล็อกลุงแต่แรกก็ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่าแต่แค่โหมดเนี้ยเราไม่ได้ตั้งให้มัน เป็นผีที่ดุอ่ะ
อ๋อมันไม่ได้ aggressive มาก
ผีมันจะไม่มันจะไม่กระโชกโฮกมากหรอกใช่ตอนแรกๆอ่ะ
แม็กผิด
โอเค อ่าผมหลุดเหรอ
เอาด่านไหนดี
เบียร์หลุดเบียร์
อ่าทำไมเป็นเบียร์หลุดอ่ะ